ชมรมผู้สูงอายุอำเภอแม่สอดจัดการประชุมคณะกรรมการชมรมประจำเดือนตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ค่ะ ณ ที่ทำการชมรมผู้สูงอายุศาลาการประเรียนวัดมณีไพรสนเขตเทศบาลนครแม่สอด ชมรมผู้สูงอายุอำเภอแม่สอดจัดประชุมคณะกรรมการชมรมประจำเดือนตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม โดยมีนางสิริพรจงจรูญกิจ ประธานชมรมผู้สูงอายุอำเภอแม่สอด พร้อมนายเมธายิ่งยวด ที่ปรึกษาชมรมผู้สูงอายุอำเภอแม่สอด เป็นประธานในที่ประชุม และมีคณะกรรมการชมรมผู้สูงอายุอำเภอแม่สอดเข้าร่วมการประชุมในครั้งนี้กว่า สามสิบ คน ระเบียบวาระการประชุมประกอบไปด้วย เรื่องที่ประธานแจ้งให้ที่ประชุมได้รับทราบ การรับรองวาระการประชุมในรอบเดือนกันยายนที่ผ่านมา การสรุปรายรับรายจ่ายเงินของชมรม เรื่องพิจารณาแจ้งเพื่อทราบในการจัดกิจกรรมของชมรมผู้สูงอายุอำเภอแม่สอด เดือนตุลาคม การจัดกิจกรรมวันปิยมหาราช เรื่องการรับฟังข้อเสนอชี้แนะจากคณะกรรมการผู้สูงอายุและเรื่องอื่นๆ